Noname ให้เสียงภาษาไทย
อย่าขยับ
ขอดูหน่อย
อย่าขยับเอมมี่
ขอดูหน่อยได้ไหม
โอเคพร้อมไหม
ฉันชอบมาก
น่ารักจริงๆเลยนะเพราะมันห่วยแตกมาก โอ้พระเจ้า
หายไปไหนมาโจเอล
เอมมี่ฉันรักเธอนะแล้วเจอกัน วันที่สัตว์ประหลาดลุกฮือ คือวันที่ผมเสียทุกคนไป มนุษย์ส่วนน้อยเท่านั้นที่รอดชีวิตไปที่หลบซ่อนได้ ผมตามหาเอมมี่อยู่ตลอดเวลา และในที่สุดผมก็พบเธอ
โจเอล
เอมมี่นั่นเธอใช่ไหม
พระเจ้า
ไง ที่อยู่เอมมี่ห่างไกลไหม
ก็137 กิโลเมตรเป็นการเดินทางที่เป็นไปไม่ได้เลย ทุกอย่างอยากจะกินนาย อย่าสู้แค่วิ่งแล้วก็หลบเท่านั้น
โอเค ว้าว แกอยู่คนเดียวเหรอฉันก็ด้วยอย่าพูดถึงดีกว่า ไปด้วยกันไหม
ระวัง
ดาบซามูไรใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
ใช่
อยู่ข้างนอกเนี่ยต้องเชื่อสัญชาตญาณตัวเองนะ
แล้วถ้าสัญชาตญาณผมมันห่วยแตกล่ะ
มึงก็ตายไง
พูดจาให้กำลังใจมากเลย
นายโถมาตั้งไกลเพื่อผู้หญิงอะ เคยได้ยินคำว่าหาทำไหม
โจเอล
เอมมี่ฉันคิดถึงเธอนะ
เราแพ้ สงครามนี้แล้ว
เรายังยึดโลกของเรากลับมาได้
นายนี่มันโคตรอึดเลยวะ
โอ้สุดยอดยังก็เป็นเจ้าพนมเนี่ย
Love and Monster ที่ Netflix เท่านั้น
ก่อนจากไป
ฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเรา Noname ให้เสียงภาษาไทยด้วยนะครับ
เอาละปิดคลิปได้